สักหน่อยครับนะขออนุญาตนี่ก็แล้วกัน
ขออนุญาตแขกผู้มีเกียรตินะครับ ผม Dr.Raiman Boonthom ถ้ารุ่น 40 up จะจำได้ดี เป็นอดีตแชมป์เอเชียนเกมที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับ วันนี้ ได้ต้อนรับกองเชียร์ทีมชาติไทยครับ คุณสามารถแขนควงครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ แล้วก็คุณหลอขายหัวเราะครับนี่ครับนี่ครับ จะมาช่วยสร้างสีสันให้กับนครสวรรค์บ้านเรานะครับ เป็น สามารถแขนควงเนี่ยกองเชียร์คนดัง ดังดังชิบหาย ก็
เบียดเบียดกันถั่วและสมัยนั้นเลย
โอ้ยตอนนี้เบียดเบียดทุกที่ เบียดเบียน ก็ยินดีต้อนรับนะครับ คุณสามารถแขนควงคุณหลอขายหัวเราะ ผมก็ในฐานะเจ้าภาพของนครสวรรค์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านโดยเฉพาะร้าน ลาบ 4.0 ครับของคุณชายทาเคชิคุณกรณ์นะครับ ผมมานั่งกินตั้งแต่เขาร้านมีโต๊ะเดียวอ่ะจนเขารวยแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนเป็นเพลินนี้เดี๋ยวนี้เล็กลงไปอีก <laughs> เป็นอะไรนะ อ๋อแต่นี้เป็นอ๋อแต่ก่อนเป็นเพลิงเล็กๆเดี๋ยวนี้เป็นอัคคีภัยไปแล้วนะครับ <laughs> ถ้าผมร้องเพลงชาติสามารถกับล้อไขว่าล้อจะเป็นหางเครื่องให้ผมได้ไหมเนี่ย มาทีมันขึ้นมาบนเวทีนี้เดี๋ยวทางเจ้าของร้านเขากำลังเลียสดอยู่ เอาไลฟ์สด เอาทำให้หน่อยนะ เขากำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เอามาถือว่าร่วมแจมร่วมขออนุญาตทุกท่านนะครับ ผมจริงผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักร้องหรอก เดี๋ยวให้นักดนตรีเขาไป ต่อไข่ม้าก่อน ขาไม่น่าเห็นไหมผมมากับตลกก็ตรงนี้แหละ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โชว์กีตาร์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาต ทางร้านนะครับ
Check one
แขกผู้มีเกียรตินี้นี่เป็นตลกระดับประเทศเลยนะ ครับ
Check one eight one two check
หลังจาก คาเฟ่เจ๊งไปแล้วเป็นไงนะตกงานไปแล้ว
one
หลังจากช่วงโควิดนะครับ
Check one eight one check
ครับ ต้องให้กรรมด้วยใช่ไหม
ยังไม่คุ้นกับหัวไม้ใช่ไหม
ยังไม่คุ้น